ช่วงนี้เมนคู่ก็จะมีความสุขหน่อยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะทุกคนนะคลอเคลียมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอันนี้กระซิบจากทางด้านหลังนะคะ อันนี้กระซิบไปปลายโอริโอนะคะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งคลอเคลียไม่ห่างทุกคนนะเมนคู่ชัดเจนอันนี้คุยกับน้องนะคะ เบามือนะคะ คุยกับน้องอย่างเบามือ อ่าแล้วก็มีหึงมีหวงกันด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าอ่าบนเวทีเนี่ย มีพี่ๆ เอฟ ซี นะคะหยอกน้องปายเยอะมากนะคะทำให้นุกถึงขั้นไม่มีสมาธิในการร้องเพลงเลยทีเดียวนะคะ นี่จำเนื้อร้องไม่ได้เลยนะคะทุกคน <laughs> เสียอาการจำเนื้อร้องไม่ได้เลย แล้วบอกว่าเป็นเพราะพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย มารบกวนสมาธิอยู่หน้าเวทีก็เลยจำเนื้อร้องไม่ได้ ใดๆคือห่วงน้องทุกคนเพราะว่า หน้าเวทีนะคะหยอกล้อเล่นกับน้องปายนะคะ ทีนี้นุกเป็นคนร้องเพลงใช่ไหมถึงขั้นหึงหวงแล้วก็ลืมเนื้อร้องไปเลยนะคะทุกคน <laughs> เอ่อ น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน